สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Maurice Lacroix Aikon Quartz Colours Edition สาม เรือนนี้กันนะครับ โดย สาม เรือนนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาได้สดๆร้อนๆเลยนะครับ โดยที่มีการนำเอาสีที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะกำลังรอคอยให้แบบมาอยู่บนนาฬิกา Maurice Lacroix รุ่น Quartz สักทีเนี่ยเอามาทำเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ออกมาด้วยกันเนี่ยสองสีเลยนะ ก็คือสีฟ้าโทน turquoise แล้วก็สีชมพูทางด้านขวาแบบนี้นะครับ ซึ่ง สาม เรือนนี้เนี่ยอันนี้ออกตัวก่อนว่าไม่ใช่ของผมเองนะ เป็นเรือนที่ทางแบรนด์เนี่ยส่งมาให้ลองดูสีจริง เอามาลองรีวิวลองมาขึ้นกล้องดูนะครับเพื่อให้ดูว่าของจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงและมันจะสวยเหมือนในรูปไหมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขอเริ่มจากตัว สี่สิบ มิลตัวสีฟ้ากันก่อนเลยนะ โดยที่แรงบันดาลใจของซีรีส์นี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการหยิบยืมสีสันมาจากพวกทะเลพวกชายหาดในฤดูร้อนนะครับ ก็คือในชายหาดต่างประเทศเนี่ยมันก็จะมีบางที่นะที่พวกหาดทรายอ่ะมันจะมีแบบทรายมันจะอมชมพูนิดนึงไม่ได้แบบเป็นสีขาวโพลนมากๆด้วยแร่ธาตุด้วยผลึกอะไรต่างๆนานานะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยมองว่าโอเค สีฟ้าเนี่ยมันก็เหมือนแทนความหมายของพวก sky blue สีท้องฟ้าใน summer ส่วนสีชมพูเมื่อกี้เนี่ยก็คือพวกสีอ่อนๆของหาดทรายอะไรประมาณนั้นนั่นเองครับ ก็เลยเอาสีเหล่านี้มาทำอยู่บนนาฬิการุ่นควอตของเขานะ โดยที่รุ่นควอตเนี่ยมันก็จะมีจุดเด่นหลายอย่างเลยนะครับที่รุ่น auto เนี่ยก็ยังให้ไม่ได้นะครับ อันดับแรกกันเลยนะครับก็คือความ clean ความเรียบง่ายของตัวหน้าปัด เพราะว่ารุ่นควอตเนี่ยตัวหน้าปัดมันจะเป็นหน้าเรียบๆเลย แล้วก็ไม่ได้มีการเล่นลาย Clou de Paris ที่เป็นแบบลายหนามแหลมๆขึ้นมาเลยอะดังนั้นถ้าเกิดเอาเรื่องความเรียบร้อยความดูแบบสะอาดสะอ้านอะตัวควอตมันดูสะอาดกว่าเยอะนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีการเล่นเงา ไม่ได้มีส่วนที่แบบมันชิ่งแสงไปมาอะไรเยอะ เวลามองหน้าปัดเนี่ยมันก็จะเป็นสีแบบโทนเรียบๆเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นโทนออก turquoise นั่นแหละ แล้วก็ texture หน้าปัดเนี่ยมันจะแบบด้านๆเลย มีลาย grain อยู่นิดเดียวเลย ถ้าเกิดมองไปใกล้ๆจริงๆอาจจะพอเห็นบ้าง แต่ว่าโดยสภาพการมองทั่วไปมันคือสีที่แบบทำมาเรียบๆด้านๆนะครับ เป็นสีทางฟ้าทาง turquoise ประมาณแบบนี้ ซึ่งเชื่อได้เลยว่าเฉดเนี่ยหลายๆคนชอบกันแน่ๆอยู่แล้วนะครับ เป็นเฉดที่ฮิตมากๆในยุคนี้นะ แล้วก็ฮิตมานานละ กระแสไม่ตกสักทีนะครับ น่าจะถูกชะตาใครหลายๆคนสุดๆนะ แล้วก็เรื่องของขนาด case size เนี่ยด้วยความที่เป็นควอตมันก็จะอยู่บน case size สี่สิบ มิลนะครับ ซึ่งมันเป็น case size ที่เชื่อว่าหลายๆคนก็ค่อนข้างจะชอบมาก เพราะว่าถ้าเกิดเราไปดูรุ่น auto เนี่ยตัว auto มันจะมีขนาด case size สามสิบเก้า มิลแล้วก็กระโดดไป สี่สิบสอง มิลเลย มันจะไม่มีตรงกลางระหว่าง สามสิบเก้า กับ สี่สิบสอง นะครับ ซึ่งควอตเนี่ยมันก็เหมือนออกมาเพื่อมาเสียบตรงช่องว่างตรงกลางนี้พอดีเลย ดังนั้นใครที่รู้สึกว่า สามสิบเก้า มิลเนี่ยมันอาจจะเล็กไปหน่อยพื้นที่หน้าปัดมันไม่ได้โชว์อะไรเยอะ แล้วก็ สี่สิบสอง มิลอาจจะเออใหญ่ไปนิดนึงดูกลางๆไปหน่อยใส่ลำบาก สี่สิบ มิลเนี่ยคือเรียกว่า perfect ลงตัวมากๆสำหรับคนที่อยากได้อะไรที่มันอยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าเกิดอยากได้สีปกติมันก็มีขายนะ อันนี้เป็นสีใหม่ที่เพิ่งออกมา แต่ว่าสีทั่วๆไปอ่ะมันก็ขายกันอยู่เรื่อยๆนะครับ พวกสีดำสีน้ำเงินแบบนี้ก็ลองไปหาดูกันได้เหมือนกันนะ โดยที่ขนาด case size ของรุ่น สี่สิบ มิลเนี่ยเดี๋ยวลองวัดให้ดูอย่างเป็นทางการนะครับ ออกมาก็ประมาณ สี่สิบ เป๊ะเลยนะ อันนี้ค่อนข้างจะตรงนะครับ แล้วก็ความหนาเนี่ยจะอยู่ที่ แปดจุดแปด มิลเท่านั้น ซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดหนึ่งที่ทำได้ดีมากนะ ใส่สบายสุดๆไปเลยนะ แล้วก็ lug to lug เนี่ยจะไม่ได้กางอะไรเยอะเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด มิล อันเนี้ยวัดจากส่วนที่แบบเป็นตัวลิงก์ยืดมามากที่สุดแล้วนะครับ ก็ยังทำได้ดีอยู่ ส่วนน้ำหนักของเรือนนี้เนี่ยเวอร์ชันที่ผมยังไม่ได้ตัดสายออกสักข้อเลยนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด กรัม ซึ่งถ้าตัดไปแล้วเนี่ยมันก็จะเบาขึ้นอีกประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ กรัมไปอย่างต่ำอ่ะ ดังนั้นน้ำหนักก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ใส่ได้แบบกำลังโอเคนะ สบายๆนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก ฝาหลังก็ปิดทึบมาแบบนี้นะครับ มี detail ต่างๆนานาบอกไว้นิดหน่อย แล้วก็มีเขียนด้านบนว่าเป็น Special Edition ด้วยนะครับ อันนี้ก็ตามรุ่นเขาเลย ส่วนสเปคการกันน้ำเนี่ยก็ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ส่วนเรื่องสายเนี่ยจริงๆก็คงไม่ต้องบรรยายอะไรเยอะอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า Maurice Lacroix Aikon คือหนึ่งในนาฬิกาที่ทำ finishing ตัวสายมาได้ดีที่สุดอันดับต้นๆในช่วงงบนี้เลยนะ คือความเงาความแวววาวอย่างเงี้ยเวลาเอานิ้วลูบนะครับคือฟินมากแล้วก็ด้านหลังอ่ะคือแบบมันจะเป็นการขัดที่มัน smooth มากเลยนะ คือด้านหลังสายอ่ะเวลาเรามือแบบไล่ผ่านไปอ่ะเราจะแทบไม่รู้สึกถึงความกระตุกหรือว่าความสะดุดระหว่างข้อเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดขัดมาไม่ดีมันจะไม่ให้ feeling แบบนี้เลยนะ อันนี้คือทำมาดีมากจริงๆนะครับ แล้วก็เรื่องการเล่นเงาเวลาหมุนขึ้นลงอย่างเงี้ยสะท้อนแสงแวววาวสุดๆ อันนี้คนใช้ Aikon มาน่าจะรับทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เชื่อได้เลยว่าเป็นหนึ่งในจุดขายที่สำคัญมากๆที่สุดของ Aikon เลยก็ว่าได้นะ แล้วก็เวลาอยู่บนข้อมือก็ประมาณนี้นะครับ ผมลองทาบให้ดูคร่าวๆนะ ก็ถือว่าเป็นขนาดตัวเรือนที่ไซส์กำลังดีมากๆนะ ไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไป แล้วก็คนข้อมือเท่าผมเนี่ยประมาณ ห้าจุดห้า นิ้วหรือ สิบสี่ เซนน่ะจะ happy มากเพราะว่ามันก็ไม่กลางเลย แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจิ๋วเหมือนกับพวก สามสิบเก้า มิล แต่ว่าก็ไม่ได้ oversize เกินไปเหมือนกับพวก สี่สิบสอง คือ perfect size มากนะครับสำหรับตัวนี้นะ ใครที่ไม่ได้ติดเลยว่าแบบเอ้ยเข็มวิจะกระดิกดูเป็นนาฬิกาที่มันเป็นเครื่องควอตซ์มันดูไม่ auto เข็มเดินไม่เนียนไอ้ตัวเนี้ยยังไงก็ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ซึ่งเอาจริงๆถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆรู้สึกว่าเอ๊ะชอบตัวนี้เหมือนกัน แต่ว่าอยากได้ไซส์ที่มันใหญ่ขึ้น หรือว่าอยากได้เครื่อง auto มันก็จะมีรุ่นที่ Maurice Lacroix เคยทำมาเป็น limited สำหรับโรงพยาบาลพระจอมเกล้านะครับที่เขามีการสั่งจองกันไปช่วงหนึ่งแล้วนะครับ อันนั้นก็เป็นอีกเรือนหนึ่งที่ถ้าเกิดคนที่ชอบแบบนี้แต่อยากได้ใหญ่ขึ้นหรือว่าเป็นเครื่อง auto ตัวนั้นก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าสีสันของเรือนนั้นเนี่ยมันก็จะเยอะกว่าด้วยนะ มันมีเข็มสีส้มมาแจมด้วย ก็จะดู colorful มากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่อาจจะพลาดเรือนโรงพยาบาลพระจอมเกล้าไปนะครับรู้สึกซื้อไม่ทัน ตัวนี้ก็เหมือนออกมาให้แก้ตัวอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะ เพราะว่า feeling คือใกล้กันมากนะครับ ขนาดไซส์อาจจะต่างกันนิดหน่อย แต่ว่าความรู้สึกโดยภาพรวมเนี่ยมองผ่านๆก็โอเคอะได้กลิ่นอายคล้ายๆกันอยู่นะ อันนี้ก็เป็นเรือนแรกเลยที่ผมว่าน่าจะขายดีแล้วก็คนน่าจะซื้อกันเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ด้วยความเป็นเครื่องควอตซ์อะราคาก็เลยเบาเลยนะครับ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ราคาป้าย ซึ่งถือว่าโอเคนะครับ ราคานี้มีส่วนลดอีกนิดนึง ได้คุณภาพการผลิตของ Aikon มาใช้งาน อันเนี้ย happy มากๆอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือเรือนแรกที่เอามาให้ดูกันนะ ส่วนเรือนต่อไปนะครับก็เป็นเรือน สามสิบห้า มิล แต่ว่าหน้าปัดเนี่ยจะเป็นทางสีฟ้าๆเหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับ คือถ้าเกิดลองเทียบกันดูนะ ไอ้ด้านซ้ายเนี่ยสี่สิบ ด้านขวา สามสิบห้า ต่างกัน ห้า มิลก็ค่อนข้างจะดูมีนัยยะประมาณหนึ่งนะ แล้วก็ feeling นาฬิกาเนี่ยดูเปลี่ยนไปเยอะนะครับ เพราะว่าตัวด้านซ้ายอ่ะมันเป็นหน้าปัดเรียบๆ แต่ด้านขวามันเป็นหลักเพชรด้วย ซึ่งหลักเพชรของ Maurice Lacroix Aikon เนี่ยคือให้เพชรมาเต็มบาร์เลยนะครับ คือประมาณว่า ทั้งแถบ marker รอบๆเนี่ยอันนี้คือเพชรมาแบบเต็มๆเลยนะครับห้าเม็ดเลยนะต่อ marker นะครับดังนั้นเนี่ยกลิ่นอายมันกลายเป็นนาฬิกาที่ dressy มากๆแล้วก็มีความแบบเป็น feminine มากๆอ่ะคือดูแบบสาวๆใส่แล้วแบบจะดู luxury ดูค่อนข้างจะสีสันไปด้วยกันได้ดีสุดๆคือโทนสีฟ้าๆแบบนี้เวลามันอยู่กับหลักเพชรอ่ะมันเสริมกันอยู่แล้วนะครับดังนั้นอันนี้ก็เป็นอีกเรือนหนึ่งที่ทำออกมาแล้วผมว่าสาวๆน่าจะชอบแล้วก็น่าจะเป็นหนึ่งในนาฬิกาคู่ที่ซื้อกันแบบเป็นแพ็คคู่อ่ะใส่ด้วยกันกับแฟนอย่างเงี้ยได้ลงตัวมากๆเลยนะสีเหมือนกันแล้วก็เรื่องความเป็นเครื่องควอตซ์อ่ะผู้หญิงเขาก็จะไม่ต้องมาตั้งค่าเวลาอะไรบ่อยด้วยไม่ต้องมาคอยหมุนขึ้นลานไม่ต้องมาคอยเอาเล็บจิกเข้าไปให้มันมีความเป็นอันตรายต่อเล็บอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นดีไซน์ที่น่าจะทำมาคู่กันแล้วก็น่าจะขายดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับส่วนตัวสาย finishing อะไรต่างๆนานาเนี่ยถือว่าก็เหมือนกับตัวใหญ่แหละแต่แค่เล็กลงมานิดนึงนะครับให้มันดูกระทัดรัดมากขึ้นสายก็ยังดูมีความเป็น iconic เหมือนเดิมอยู่นะแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยสามสิบห้ามิลเนี่ยถ้าเกิดเอาเรื่องไซส์จริงๆนะผมว่าเพื่อนๆคนที่ข้อมือเล็กแบบผมอะจริงๆใส่ได้นะถ้าเกิดไม่ได้ติดว่าหลักเพชรมันจะดูแบบมากเกินไปหรือเปล่ามันจะดูมีความเป็นสาวๆเป็น dressy ฝั่งผู้หญิงมากไปถ้าเกิดชอบอยู่แล้วอ่ะอันนี้ผมว่าใส่ได้สบายเลยเพราะว่าไซส์สามสิบห้ามิลเนี่ยจริงๆมันดีไซน์มาให้คนข้อมือประมาณสัก ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่าเล็กกว่านั้นนิดนึงเนี่ยก็ยังใส่ได้สบายๆนะครับอย่างเงี้ยอยู่บนข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วออกมาประมาณนี้เอาจริงใส่ได้แบบไม่ติดอะไรเลยนะครับเรื่องของ sizing เนี่ยเหมาะกับข้อมือผมมากๆนะครับแต่ความรู้สึกมันก็จะมีความเหมือนแบบเป็นกำไลข้อมือเป็น bracelet ประมาณนึงนะซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดใครที่ชอบอยู่แล้วก็โอเคซื้อใส่ได้นะครับอันนี้ก็ลองดูนะอีกไซส์หนึ่งซึ่งผมว่าทำมาดีมากเหมือนกันนะครับฝั่งของสามสิบห้ามิลก็ประมาณนี้นะครับอ่ะมาดูอีกสีหนึ่งที่คราวนี้ออกจะหวานๆเลยนะครับเป็นสีชมพูที่แบบเป็นโทนที่มันมีความ warm ๆด้วยนะคือเป็นชมพูเฉดผู้ดีมากอ่ะอันนี้ผมชอบมากเลยแล้วก็หลักพงหลักเพชรอะไรมาก็ให้เหมือนกับตัวสีฟ้านะครับซึ่งไอเรือนเนี้ยคงจะแบบไปทางผู้หญิงมากๆละนะครับสีมันหวานมากเลยแล้วก็มากับหลักเพชรด้วยเนี่ยยังไงมันก็ดูแบบเหมาะกับสาวๆนะครับแล้วก็จริงๆอยากให้ดูนิดนึงนะเมื่อกี้ลืมพูดไปก็คือคือตัวสี่สิบมิลเนี่ยสังเกตดูว่าขอบ bezel ด้านนอกอ่ะเราจะไม่ได้เห็น layer หรือมิติไอตัวที่มันเป็นโซนตรงเนี้ยนะครับที่มันเป็นการขัดด้านเนี่ยชัดเจนเท่าไหร่แต่พอเป็นสามสิบห้ามิลเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนกับว่าไอ้ตัวขอบตรงเนี้ยมันจะมีเหมือนเป็นชั้นๆแบบเป็น step เนี่ยชัดมากขึ้นซึ่งจริงๆสี่สิบมิลก็มีนะครับแต่ว่าสามสิบห้ามิลเนี่ยผมรู้สึกว่า step มันชัดกว่าดังนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าตัวหน้าปัดมันจะมี detail มากขึ้นนิดนึงในสามสิบห้ามิลนะครับอย่างอันเนี้ยเราจะไม่ได้สังเกตว่าอ่ะมันยกขึ้นมาเป็นขอบเล็กๆแบบนี้นะครับตรงที่นิ้วผมชี้อ่ะมันจะดูแบบอ่ะมีขอบมานิดนึงแต่ไม่เด่นมากแต่อันเนี้ยมันเด่นเลยมันรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ย step มันเหมือนจะใหญ่ขึ้นนะแล้วก็ทำให้หน้าปัดมันดูมีมิติดูมีความยกขึ้นมาอีกนิดนึงซึ่งก็เป็น detail ที่มันต่างกันเล็กน้อยบนไซส์สามสิบห้ามิลนะครับอันนี้ก็เป็นสีชมพูนะลองขึ้นข้อมือก็จะประมาณนี้ก็น่ารักดีนะครับหวานๆเลยใครที่พาแฟนไปนี่รับประกันว่าแฟนน่าจะต้องชื่นชอบเรือนนี้แน่นอนนะครับซึ่งข้อดีของเรือนนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องราคาเพื่อนๆทีแรกอ่ะเห็นเป็นหลักเพชรผมคิดว่าเฮ้ยกระโดดไป หกเจ็ด หมื่นหรือเปล่านะครับแต่เอาเข้าจริงนะครับสามสิบห้ามิลหลักเพชรเนี่ย สี่หมื่ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย แพงกว่าตัว สี่สิบ มิลนิดเดียวเลยอะแล้วก็ถ้าเกิดมีส่วนลงส่วนลดนิดหน่อยเนี่ยผมว่าซื้อได้ในราคาที่แบบค่อนข้างจะดีมากอะกับนาฬิกาหลักเพชรที่คุณภาพ finishing ตัวสายมันดีขนาดนี้นะครับก็เป็นอะไรที่น่าใช้งานมากๆนะสำหรับตัวสีชมพูตัวนี้นะยังไงใครที่ชอบสีไหนก็ลองไปเลือกดูตัวจริงกันได้นะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสามเรือนที่เอามาให้ดูกันนะก็ขอบคุณทาง Maurice Lacroix อีกครั้งหนึ่งที่ส่งนาฬิกามาให้ทดสอบกันด้วยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ